ให้รีบฉวยโอกาสในการทำงานที่ดี โอ้บรรดามนุษยชาติทั้งหลาย จงมีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์เถิด และจงใช้ประโยชน์จากช่วงเวลาของชีวิตของพวกท่าน เพื่อทำในสิ่งที่ยังประโยชน์ต่อพวกท่าน ในวันอาคิเราะฮ์ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาตรัสว่า วันที่ทรัพย์สมบัติและลูกหลานจะไม่อำนวยประโยชน์ใดๆได้เลย นอกจากผู้ที่มาหาอัลลอฮ์ด้วยหัวใจบริสุทธิ์ผ่องใส อัชชุอะร็ออ อายะห์ที่ แปดสิบแปดถึงแปดสิบเก้าหัวใจที่บริสุทธิ์คือหัวใจที่ปราศจากการตั้งภาคี การอิจฉา และการแค้นเคือง และพึงรู้เถิดว่า แท้จริง เวลานั้นมีค่า และพึงรู้เถิดว่าทุกช่วงเวลาที่ผ่านไป โดยที่ไม่ได้ประกอบคุณงามความดีนั้น ถือว่าพวกท่านขาดทุน และจะเสียใจกับเวลาที่ผ่านไป อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตรัสว่า ขอสาบานด้วยเวลา อัลอัสร และกาลเวลาทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นเวลากลางคืน กลางวัน เช้า เย็น แท้จริง มนุษย์นั้นอยู่ในการขาดทุน นอกจากบรรดาผู้ที่ศรัทธา และการทำความดีทั้งหลาย ตักเตือนกันและกันในสิ่งที่เป็นสัจธรรม และตักเตือนกันและกันให้มีความอดทน อัลอัสร อายะห์ที่หนึ่งถึงสาม ท่านอิบนุกะซีรได้กล่าวว่า อัลอัสร คือการเวลาที่ลูกหลานอาดัมได้ใช้ชีวิตอยู่ ไม่ว่าจะกระทำดีหรือไม่ดีก็ตาม คือการที่มนุษย์ทุกคนอยู่ในการค้าขายหรือการแสวงหาหรือช่วงอายุที่ผันแปรไป ในการทำงานในดุนยานี้อยู่ในการบกพร่องขาดทุนและหลงจากความจริง จนกระทั่งเขาตายและหายนะ เพราะเขามีชีวิตอยู่ในความลำบาก แท้จริง พวกเขาจะมีแต่กำไรโดยไม่ขาดทุน ถ้าพวกเขานั้นทำการงานต่างๆเพื่ออาคิเราะห์และไม่หมกมุ่นอยู่กับการงานของดุนยา โอ้มุสลิมทั้งหลาย ท่านพิจารณาดูสิว่าท่านต้องการที่จะอยู่จำพวกไหน จากบรรดาผู้ที่ขาดทุน หรือบรรดาผู้ที่ประสบความสำเร็จผู้ที่ได้กำไร แท้จริง เวลาต่างๆที่ได้ผ่านเข้ามาในชีวิตถือเป็นโอกาสที่ยิ่งใหญ่ เมื่อมันผ่านไปแล้วก็ไม่สามารถหวนกลับคืนมาได้อีก และแท้จริง อายุของคุณและการกระทำของคุณจะถูกบันทึกและถูกคิดบัญชี ดังนั้นจงรีบฉวยโอกาสนี้ก่อนที่มันจะผ่านไป อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทำให้กลางคืน กลางวันเป็นเวลาเพื่อการทำอิบาดะห์ดังดำรัสของพระองค์ที่ว่า และพระองค์คือผู้ทรงบันดาลให้มีกลางคืนและกลางวันหมุนเวียนแทนที่กัน คือกลางวันจะมาพร้อมกับแสงสว่าง และกลางคืนก็ติดตามมาพร้อมกับความมืด สำหรับผู้ที่ปรารถนาจะใคร่ครวญถึงสัญญาต่างๆของอัลลอฮ์และความมหัศจรรย์ต่างๆของการสร้างของพระองค์ หรือถือปรารถนาจะกตัญญูขอบคุณ อัลฟุรกอน อายะห์ที่หกสิบสอง และอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงบัญญัติละหมาดห้าเวลาทั้งกลางวันและกลางคืนในเวลาของมัน ดังดำรัสของพระองค์ที่ว่าจงดำรงการละหมาดตั้งแต่ตะวันคล้อยจนกระทั่งพลบค่ำและการอ่านยามรุ่งอรุณ อัลอิสเราะห์ อายะห์ที่ เจ็ดสิบแปด ที่ใช้สำนวนการอ่านยามรุ่งอรุณก็เพราะว่าการละหมาดในเวลาซุบฮีให้อ่านต้นยาวๆในอายะห์นี้เป็นการชี้ถึงเวลาละหมาดที่ถูกกำหนดไว้คือการละหมาดตั้งแต่ตะวันคล้อยและยังทรงบัญญัติการละหมาดซุนนะห์ต่างๆที่ไม่อยู่ในช่วงเวลาของการห้ามละหมาดและยังได้ทรงบัญญัติให้มีการรำลึกถึงอัลลอฮ์ซิกรุลลอฮ์ด้วยการกล่าวตะฮลีลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ตัสบิฮ์ซุบฮานัลลอฮ์ตักบีรอัลลอฮุอักบัรตะฮมีดอัลฮัมดุลิลลาห์และในทุกๆเวลาโดยเฉพาะหลังเวลาละหมาดในตอนเช้าและตอนเย็นอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาตรัสว่าโอ้บรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายจงรำลึกถึงอัลลอฮ์ให้มากๆด้วยการรำลึกถึงอัลลอฮ์อย่างมากมายและจงแซ่ซ้องสรรเสริญสดุดีพระองค์ทั้งในยามเช้าและยามเย็นอัลอาซาบอายะห์ที่ สี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบสอง อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาตรัสอีกว่าดังนั้นพวกเจ้าจงรำลึกถึงข้าเถิดข้าจะรำลึกถึงพวกเจ้าและจงกตัญญูต่อข้าเถิดและอย่าได้เนรคุณต่อข้าเลยอัลบากอเราะห์อายะห์ที่หนึ่งร้อยห้าสิบสองท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะทำการรำลึกถึงอัลลอฮ์ในทุกสภาพเมื่อเราพิจารณาถึงการทำอิบาดะห์ที่เป็นการถือศีลอดเราได้พบว่าอัลลอฮ์ทรงบัญญัติการถือศีลอดหนึ่งเดือนจากหนึ่งปีนั้นคือการถือศีลอดในเดือนรอมฎอนและได้มีบัญญัติการถือศีลอดซุนนะห์ในทุกๆสัปดาห์นั่นก็คือการถือศีลอดวันจันทร์และวันพฤหัสบดีและยังมีการถือศีลอดประจำเดือนคือสามวันในทุกเดือนของวันที่สิบสาม สิบสี่ สิบห้าของทุกเดือนหรือเรียกว่าอัยยามุลบัยและยังมีการถือศีลอดเฉพาะเจาะจงบางวันในบางเดือนด้วยเช่นการถือศีลอดในช่วงสิบวันแรกของเดือนซุลฮิจญะห์การถือศีลอดซิตตะห์ชาวานคือการถือศีลอดหกวันในเดือนชาวานสำหรับผู้ที่ถือศีลอดในเดือนรอมฎอนและการถือศีลอดในเดือนชะบานที่ถือมากที่สุดคือเป็นเดือนที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมชอบให้ถือมากที่สุดและในทุกเดือนของอัลลอฮ์คือเดือนมุฮัรรอมคือการถือศีลอดในวันที่เก้า สิบ สิบ สิบเอ็ดของเดือนมุฮัรรอมและผู้ใดที่มีพละกำลังและความสามารถและเขาต้องการที่จะถือศีลอดเพิ่มอีกเขาก็สามารถถือศีลอดวันเว้นวันได้เช่นการถือศีลอดของท่านนบีดาวุดเว้นแต่ห้ามถือศีลอดในวันที่ถูกห้ามเช่นวันอีดทั้งสองคืออีดิลฟิตรีและอีดิลอัฎฮาหรืออัยยามุตตัชริกทรัพย์สินส่วนการทำอิบาดะห์ด้านทรัพย์สินทั้งที่เป็นวาญิบและซุนนะห์นั้นเราจะพบว่าแท้จริงอัลลอฮ์นั้นทรงชมเชยบรรดาผู้ที่บริจาคทรัพย์สินโดยทั่วไปตามที่เขาประสงค์หรือมีความต้องการอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาตรัสว่าบรรดาผู้ที่บริจาคทรัพย์ของพวกเขาทั้งในเวลากลางคืนและกลางวันทั้งโดยลับและเปิดเผยนั้นพวกเขาจะได้รับรางวัลของพวกเขาณพระเจ้าของพวกเขาโดยไม่มีความกลัวอย่างหนึ่งอย่างใดเกิดขึ้นแก่พวกเขาในวันกิยามะห์และพวกเขาก็จะไม่เสียใจอัลบากอเราะห์อายะห์ที่สองร้อย เจ็ดสิบสี่ ทรงบัญญัติการออกซะกาตจากทรัพย์สินที่เป็นการเฉพาะเจาะจง เช่น บริษัทการค้า และได้ทรงบัญญัติการทำฮัจญ์ครั้งหนึ่งในชีวิตสำหรับผู้ที่มีความสามารถ และหากเขาทำอีกก็ถือว่าเป็นซุนนะห์ และท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยังส่งเสริมในการทำอย่างต่อเนื่องระหว่างฮัจญ์และอุมเราะห์ จากการนำเสนอแบบสรุปนี้เราตระหนักได้ว่าชีวิตมนุษย์ทั้งชีวิตนั้นจะใช้ไปในการงานที่ดีจนกระทั่งแม้ช่วงเวลาที่เขาพักผ่อนใช้ในการนอน การกิน การดื่ม การอยู่กับครอบครัว และการอยู่กับเพื่อนพี่น้อง เมื่อเขาได้ตั้งเจตนาด้วยกับความยำเกรงว่าเป็นอิบาดะห์มันก็จะเป็นอิบาดะห์และเขาจะได้รับผลตอบแทน คือไม่ว่าจะทำการอะไร หากเจตนาว่าทำเพื่ออัลลอฮ์ทุกอย่างก็จะเป็นอิบาดะห์และเขาก็จะได้รับผลบุญด้วย บรรดามุสลิมทั้งหลายเมื่อเวลาเป็นสิ่งสำคัญ และหากเขาไม่ใช้มันไปในสิ่งที่ดี เขาก็จะขาดทุน เป็นการขาดทุนที่ไม่สามารถทดแทนได้ แท้จริงจำเป็นที่มนุษย์จะต้องรักษาเวลา ยิ่งกว่ารักษาเงินทอง โดยจะไม่ใช้ไป เว้นแต่จะต้องเป็นประโยชน์ และเมื่อผู้ใดก็ตาม เขาได้สละทรัพย์สินของเขาไป และทำให้เสียหาย โดยไม่มีประโยชน์ เขาก็จะถูกมองว่าเป็นคนที่โฉดเขลา แล้วห้ามไม่ให้ใช้เงินควบคุม ดังนั้นหากผู้ใดที่ทำให้เวลาของเขาเสียไปโดยที่ไม่เป็นประโยชน์ ก็ถือว่าเขาเป็นคนที่โฉดเขลาที่สุด พึงรู้เถิดว่าพวกเขาเองนั่นแหละเป็นผู้ที่โฉดเขลา แต่ทว่าพวกเขานั้นไม่รู้ อัลบากอเราะห์ อายะห์ที่สิบสาม และใครเล่าที่จะไม่พึงปรารถนาในแนวทางของอิบราฮิม นอกจากผู้ที่ทำให้ตัวของเขาเองโฉดเขลาเท่านั้น อัลบากอเราะห์ อายะห์ที่หนึ่งร้อยสามสิบ การตระหนี่เวลาคือคนที่คิดแม้กระทั่งนาทีหรือวินาทีที่ต้องใกล้ชิดกับอัลลอฮ์ว่าเป็นการเสียเวลา แน่นอนเราได้สูญเสียเวลาไปโดยที่ไม่ยังประโยชน์อย่างมากไปในสิ่งที่เป็นอันตรายต่อตัวเอง เราจะตระหนี่ขี้เหนียว แม้แต่ในการที่จะทำสิ่งที่เป็นการต่ออะห์ภักดี เช่น เมื่อเข้ามัสยิดเขาจะคิดเหมือนกับอยู่ในคุกจนกระทั่งได้ออกมาจากมัสยิด และเมื่อเขามาละหมาดเขาคิดว่าเหมือนถูกล่ามโซ่ตรวน จึงพยายามที่จะแก้ออก และเมื่อเขาละหมาดคนเดียว เขาก็จะละหมาดเหมือนกับไก่จิกข้าว บางคนจะไม่ไปมัสยิดเพื่อละหมาดห้าเวลา และวันศุกร์เว้นแต่หลังจากอีกอมะห์หรือหลังจากที่ละหมาดไปแล้วหลายรอกะอะห์เขากลัวว่าจะเสียเวลาของเขาเมื่ออยู่ในมัสยิดหรือฟังคุตบะห์หรือคำตักเตือน แต่ทว่าเขากลับไม่ตระหนี่ขี้เหนียว เวลาเมื่อดูโทรทัศน์หรือวิดีโอเป็นเวลานาน เขาไม่ตระหนี่เวลาในวงสนทนาในการนินทาใส่ร้ายเป็นเวลานาน และเขาจะไม่ตระหนี่ในเวลาที่การดูแข่งขันกีฬาเป็นเวลานาน และเขาไม่ตระหนี่เวลาในการแสวงหาดุนยาและทรัพย์สินเป็นเวลานาน หรือแสวงหาสิ่งที่ฮารอม ไปตลาดไปซื้อขายเป็นคนแรก และจะยังไม่กลับจนกระทั่งเป็นคนสุดท้าย ไม่ว่ามันจะร้อนหรือหนาวหรือไกลสักแค่ไหนก็ตาม ทั้งหมดนี้เป็นความอ่อนแอ ต่ำต้อย ตราบใดที่ยังอยู่ในความปรารถนาของจิตใจที่ต้องการทำให้เป็นจริง เวลาที่สั้นน้อยนิดถือว่าลำบากสำหรับเขา ในการที่จะทำสิ่งที่เป็นต่ออะห์ภักดีต่ออัลลอฮ์บรรดาคนดีซอลิฮีน บางท่านได้ร้องไห้ขณะที่เขากำลังจะตาย มีผู้กล่าวแก่เขาว่าเวลาไหนที่ทำให้ท่านร้องไห้ เขาตอบว่าฉันร้องไห้ตอนกลางคืนที่ฉันได้ตื่นขึ้นมา และในเวลากลางวันที่ฉันได้ถือศีลอด พวกท่านทั้งหลายจงยำเกรงต่ออัลลอฮ์เถิด โอ้บ่าวของอัลลอฮ์ทั้งหลาย จงรีบเร่งขวนขวายทำความดีก่อนที่จะสายไป อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาตรัสว่า โอ้บรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลาย อย่าให้ทรัพย์สินของพวกเจ้า และลูกหลานของพวกเจ้า หันเหจากพวกเจ้า การรำลึกถึงอัลลอฮ์และผู้ใดกระทำเช่นนั้น ชนเหล่านั้นคือบรรดาผู้ที่ขาดทุน และจงบริจาคสิ่งที่พวกเจ้าได้ให้ปัจจัยยังชีพแก่พวกเจ้า ก่อนที่ความตายจะเกิดขึ้นแก่ผู้ใดในหมู่พวกเจ้า และเขาก็จะกล่าวว่า ข้าแต่พระเจ้าของข้าพระองค์ หากพระองค์จะทรงผ่อนผันให้แก่ข้าพระองค์อีกสักช่วงเวลาหนึ่งเพียงเล็กน้อย เพื่อที่ข้าพระองค์จะได้บริจาค และข้าพระองค์ก็จะอยู่ในหมู่คนดีๆ ทั้งหลายก็จะดี แต่อัลลอฮ์จะไม่ทรงผ่อนผันให้แก่ชีวิตใดเมื่อกำหนดของมันได้มาถึงแล้ว และอัลลอฮ์นั้นทรงรู้ดียิ่งในสิ่งที่พวกเจ้ากระทำกัน อัลมุนาฟิกูน อายะที่ เก้าถึงสิบเอ็ด ผม ดีเจ Peedam มาร่วมกันสนับสนุนงานสื่อดะวะห์ของเรา การสนับสนุนทุกบาทของท่านเป็นซอดาเกาะฮ์ญาริยะห์และจะได้ผลบุญอย่างต่อเนื่อง เนื่องจากเนื้อหาเหล่านี้จะเข้าถึงผู้ชมหลายหมื่นคน อินชาอัลลอฮ์ ขอขอบคุณคนที่รับชมและสนับสนุนทุกท่าน